สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำนะเหรียญเกจิอีกท่านหนึ่งนะ เป็นเกจิทางจังหวัดชุมพรนะครับ เกจิท่านนี้ ก็เป็นเกจิที่ นะครับ มีชื่อเสียง นะครับในพื้นที่ทางจังหวัดชุมพรและทางภาคใต้เนี่ย ก็คงได้ทราบนะครับ นะในเรื่องของ ชื่อเสียงของท่านนะฮะท่านเป็นพระนักพัฒนาท่านเป็นพระนะเขาเรียกว่ามีเมตตาจิตสูงนะ ท่านสร้าง สาธารณประโยชน์นะครับสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนนะ ทุกอย่าง ที่ท่านได้รับเงินนะได้รับปัจจัยมาจาก ญาติโยมเนี่ยท่านก็รวบรวมแล้วก็เอามาสร้างโรงพยาบาลนี่ครับนี่คือพระที่ นะถือว่าเป็นพระที่มี นะ ปฏิปทาที่แบบว่ามีจิตใจที่สูงมากนะครับ พระประเภทอย่างนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจเลยว่า นะเป็นพระที่หายากนะพระดีๆอย่างเงี้ย โอ้ขอโทษครับ พระอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เป็นพระที่แบบว่า ไม่ค่อยจะนะ ไอ้พระที่สร้างไม่ต้องการที่จะมาสร้างวัตถุ ศาสนสถานให้มันใหญ่โตในวัดวาอารามตัวเองแต่กลับเอาเงินที่นะ ที่ได้รับจากการบริจาคหรือได้รับปัจจัยจาก พี่น้องประชาชน นะครับถ้าเอาไปสร้างโรงพยาบาลถ้าเอาไปสร้างโรงเรียนอย่างเงี้ยนะ เกจิหลายๆองค์หลายๆท่านนะครับที่ทำแบบเนี้ย ที่ทำแบบเนี้ย นะ ผมถือว่าเป็นเกจิที่แบบว่าอะไรเป็นพระอาจารย์หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่มีความที่แบบว่าโอ้โหนี่การให้ทานเนี่ยท่านทานแบบว่าไม่มีข้อ นะ ไม่มีข้อบกพร่องอะไรในเรื่องของการทานเลยอย่างนี้ทานมหาทานเนี่ยเขาเรียกมหาทานทานอย่างไม่มีสิ้นสุดทานอย่าง นะครับไม่หวังผลน่ะ นะหลายหลายเกจินะอย่างยกตัวอย่างให้ดังๆหน่อยก็มีหลวงพ่อ หลวงพ่อคูณนะ วัดบ้านไร่อย่างเงี้ยท่านบริจาคสร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้าง มหาวิทยาลัยสร้างโรงพยาบาลนะหลวงพ่อแพรหลวงหลายๆหลวงพ่อเอาอย่างนี้นะว่านะเพื่อนๆได้ดูประวัติแต่ละหลวงพ่อที่ ผ่านๆมาเนี่ย นะ ที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยนะครับ แล้วท่านดูดิ ท่านได้รับปัจจัยท่านได้รับเงินบริจาคท่านได้รับเงินกฐินผ้าป่าอะไรมาก็แล้วแต่ท่านเอาไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล หลวงพ่อคล้อยก็เหมือนกันนะฮะ นะหลวงพ่อคล้อยก็เหมือนกัน นี่ท่านก็ทำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา แล้วก็รวบรวมปัจจัยนี่นะครับไปสร้างโรงพยาบาลนะรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ นะ สร้างโรงพยาบาลในระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะครับโรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพรนะปีสามเจ็ด นี่คือเจตนานี่คืออะไรนี่คือการทำธรรมะที่คือการบริจาคทานวัตถุทานที่แบบว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ ผมเคยบอกแล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ถ้าพระที่อยากจะโด่งจะดังยังหวังที่จะมีการสร้างอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะสร้างพระใหญ่สร้างนู่นสร้างแล้วแต่ความคิดของแต่ละเกจิ นะสร้างโอ้โหศาสนสถานในวัดโออาหรูหรา ใหญ่โตมโหฬาร กลับ พระที่ นะวัดก็พออยู่ประมาณที่พอปฏิบัติธรรมพออาศัยพออยู่ได้ ไม่ต้องทำให้มันใหญ่มันโตแต่ท่านกลับเอาเงินที่ท่านได้รับปัจจัยนะครับได้รับการบริจาคจากชาวบ้านเนี่ย นะ หรือญาติโยมต่างๆเนี่ยเอานำเงินมานำปัจจัยมาเนี่ยท่านเอาไปสร้างโรงพยาบาลอย่างนี้โอ้โหเพื่อนเอ้ยเนี่ย มันน่ากราบไหว้ น่าชื่นชม นะ สิ่งอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีมากอ่ะพระแบบเนี้ย ที่ได้ข่าวหรือเราได้รู้จักกันส่วนใหญ่ก็โอ้โหสร้างแข่งกันสร้างอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารแต่ไม่เคยมองในแง่ของอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอย่างเงี้ย เป็นที่รักษาเป็นที่บำบัดความทุกข์ยากลำบากของพี่น้องประชาชนน่ะ นะ ผมถึงอยากจะบอกว่า ถ้าเรามีเงินเนี่ยเราเอารวมกันแล้วทำบุญแล้วก็เอาไปสร้างโรงพยาบาลสร้างสถานเนี่ยรักษาโรคให้กับพี่น้องประชาชนผมว่ามันเป็นทานที่เป็นเป็นวัตถุทานที่แบบว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะ ผมบางทีเนี่ยไม่ได้ได้ต่อต้านหรือไม่ได้คิดอะไรกับ อะหลวงพ่ออะไรต่างๆที่ท่านสร้างวัดใหญ่ๆโตๆอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับมามองว่า ถ้าท่านเอาเงินที่ท่านจะไปสร้างให้มันใหญ่มันโตในวัดของท่านเพื่อหวังผลประโยชน์ให้คนเข้าวัดได้ก็ตั้งตู้บริจาคกันหลายๆร้อยตู้แล้วก็ มีการมาโกงมา เห็นไหมเบียดบังเงินของวัดไปเงินบริจาคชาวบ้านไปนะ มันไม่เกิดประโยชน์หรอกครับมีแต่เสื่อมเสียมีแต่เสียหายสร้างไปถ้าเกิดไม่มีคนมาดูแลไม่มีคน นะท่านต้องใช้กำลังคนเท่าไหร่ท่านต้องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ มาดูแลในเรื่องศาสนสถานที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเอาเงินรวบรวมเงินที่ได้จากการนะถวายกฐินผ้าป่าหรือว่าเงินบริจาคของ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับแล้วมาสร้างโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าเออมันเกิดประโยชน์นะ ซื้อเครื่องมือแพทย์ซื้ออะไรก็แล้วแต่มันเกี่ยวกับการ บรรเทาภัยบรรเทาความทุกข์ยากลำบากของ พี่น้องประชาชนเนี่ยของชาวบ้านเนี่ยมันผมว่ามันมีประโยชน์มากมายเลยนะ เพราะอะไรหรือว่า ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีวัดใหญ่ๆถ้ามันสิ้นท่านไปแล้วเนี่ยนะสิ่งพวกนี้ถ้าไม่มีใครสืบทอดเจตนาหรือว่าบารมีของหลวงพ่อที่สืบทอดจากท่านไปเนี่ยวัดใหญ่ๆของท่านก็อาจจะเป็นวัดร้าง นะเป็นวัดร้างมันไม่มีคนดูแลมันก็สกปรกเลอะเทอะเป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์เป็นอะไรไป เสียประโยชน์เปล่าๆนะครับและอีกหนำซ้ำก็คือการยักยอกเงินบริจาคเงินที่เอานะไปทำบุญของวัดเนี่ยนะ ไปใช้ส่วนตัวเนี่ยคือความเสียหายที่มันจะตามมา แต่ตราบใดนะครับถ้าเพื่อนๆถ้าท่านนะหลวงพ่อหรือว่าท่านเกจิอาจารย์ใหญ่ๆอย่างเนี้ยอย่างหลวงพ่อคล้อยท่านทำเนี่ย หรือเรื่องเกจิอย่างหลวงพ่อคูณหลวงพ่อแพรหลวงพ่ออะไรต่างๆที่ท่านทำดังๆเนี่ย ท่านเอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างวัดโอ้โหนี่ใช้ไปเป็นร้อยๆเป็นชั่วลูกชั่วหลานใครก็ได้เกิดประโยชน์ ประโยชน์มันเห็น ทันตาเลยอ่ะมันเห็นแบบว่าเอ้ยนี่คือสิ่งที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ทันตามันไม่ต้องไปนั่งแบบว่าเอ้ย รอลุ้นน่ะ นะครับนี่คือเกิดประโยชน์ให้เห็นเลยว่านี่สิ่งที่เขาทำเนี่ยท่านทำเนี่ย นะอย่างหลวงพ่อคล้อยเนี่ย นะครับท่านทำเนี่ย มันมีประโยชน์มหาศาล นะครับผมอยากให้เพื่อนๆหรือว่าใครๆที่เข้ามาดูคลิปแล้วลองคิดดูลองคิดในแง่ของการ ทำทานกันดู นะครับ ผมว่าเราบริจาคเงินให้กับหน่วยงานราชการที่เป็นโรงพยาบาลนะหรือว่าท่านไม่บริจาคท่านไปซื้อเครื่องมือแพทย์ นะหรือว่าเมื่อเมื่อมีการสร้างตึกโรงพยาบาลสร้างโน่นสร้างนี่นะครับ หรือหลวงพ่อต่างๆที่ทำเพื่อบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับหรือว่าสถานศึกษาต่างๆเนี่ย ผมว่ามันเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลนะ กับที่จะไปบริจาคให้กับหลวงพ่อที่บอกว่าเฮ้ยฉันจะสร้างพระใหญ่ๆฉันจะสร้างวิหารใหญ่ๆฉันจะสร้างโบสถ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็เกิดกับแค่วัด นะ มันไม่ได้มาเกิดประโยชน์กับคนที่เขาจะต้องมานะบรรเทาทุกข์ให้เขาเลย นะครับ ลองคิดดูเพื่อนๆนะลองเอาความคิดแบบนี้หรือวิธีคิดของผมแบบเนี้ยลองเอาไปตรองนะไปชั่งใจเพื่อนๆดูว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเควันนี้เราก็มาดูหลวงพ่อกัน นะ นะครับหลวงพ่อคล้อยนี่ก็อยู่ในกล่องเหมือนกันเป็นพระกล่องนะปีใหม่สามเจ็ดเหมือนกัน เห็นไหม คือดูพระกล่องเนี่ยถ้าดูแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะแบบ คมกริบเลยนะ คมนะครับนี่คือป้าปีสามเจ็ดเนี่ยไหมเวลาแกะพิมพ์แกะอะไรมาเนี่ย นะ ปั๊มออกมาแล้วมันคมกริบเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยหลักของยานดูนะยันก็เป็นยันของท่านเอกลักษณ์อีกนะเห็นไหม นี่ครับเนี่ยชัดเจนเลยที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ตึกฐานธัมโมก็คือโรงพยาบาลท่านบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสร้างตึก นะครับมีการตอกโค้ดตอกอะไรถือว่าพิธีน่าจะโอเคเลยนะ พิธีน่าจะโอเคเลยนะเพื่อนๆนะ นะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ จำให้แม่นจำให้ได้เพื่อน นะจำให้แม่นจำให้ได้จำพิมพ์ทรงให้ถูกนะเจอแล้วรีบเก็บเจอแล้วรีบมนต์กลับวัดราคาก็อยู่พันต้นนะถึงพันกลางอ่ะที่สวยต่อไปว่าอาจจะไปไกลกว่านี้นะเพื่อนๆดูกล่อง นะครับเนี่ยผมมีกล่องเพราะว่าผมได้มาผมก็เก็บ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 วันหนึ่งเนี่ยมันปีอายุละสามสิบปีละ แบบสามสิบกว่าปีสี่สิบปีก็เอ้ยเอามาให้เพื่อนๆได้ดู นะเผื่อไปเจอรุ่นนี้เพราะว่าปีสามก็สามศูนย์ก็ถือว่าลึกแล้วนะใกล้แล้วนะ โอเคเอาประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวรายละเอียดเพื่อนๆก็ที่บอกอะไปค้นหาใน Google นะครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเราจะเก็บเราจะสะสมเราต้องมีข้อมูล นะอย่าฟังอย่างเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ